พี่น้องเอ้ย สมดีค่ะค่ะพี่น้อง คุยใส่ตอนมันน้ำค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่มมื้อนี้นะคะ จะพาพี่น้องมากินส้มมะม่วงค่ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะพี่น้องค่ะนี่งามๆเลยค่ะ ซื้อมาสองพวงแบบนี้แหละค่ะ ซื้อมาสองพวงนะคะเนาะกินกับมื้อนี้นะคะสิพาพี่น้องมากินกับแจ่วแจ่วปลาแดกข้นๆของเฮาแบบนี้เลยพี่น้องเบิ่งนี่ป๊อดเบิ่งนี่ ตอนมันแบบใส่อันหัวหอมแดงน้ำเด้อค่ะเด้อคึดอยากค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้กินหลายมื้อเนาะค่ะเนาะมาค่ะมากินส้มมะม่วงแซ่บๆนำกันยามแลงค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะ กินแล้วค่ะบัดทีนี้ ขออนุญาตปาดก่อนเด้อค่ะเด้อเอาหน่วยนี้เนาะ น้องอันบ่ได้มากินน้ำค่ะ อืม นี่พี่น้อง งามๆเลยจ้ะคุยเลยเนาะค่ะเนาะ อืม อืม เจียวห้ามแบบคนดีขนาดเบิ่ง อืม ปาด ตอนปลาแดก มาเด้อค่ะเด้อ อืม สมดีคักค่ะ เนื้อแบบงามคักพี่น้อง มันสิออกแบบว่า เหลืองๆแหน่จักหน่อยแต่ว่ามันยังบ่ทันได้สุกเด้พี่น้องมะม่วงอันมะม่วงน้ำดอกไม้มันมันเป็นแบบนี้ นี่เบิ่ง ยังแบบกรอบๆเลยสดๆเลยค่ะ ป๊าดพี่น้องเอ้ย อืม นี่ อืม ความส้มเนี่ย สุดยอดเลยค่ะ หน่วยกำลังแบบพอดีกินค่ะ ผัดอีกสักหน่อยก่อนค่ะ เฮ็ดเป็นแผ่นจั่งซี้ก็แซ่บค่ะพี่น้อง กุยใส่เลย อืม อืม ขึ้นยามมื้อแลงค่ะ อืม ส้มดีค่ะค่ะพี่น้อง คุยใส่ตอนมันนำค่ะ อืม ถามว่ากินหมดบ่ บ่หมดดอกค่ะ เอามาโชว์สู่พี่น้องเบิ่งนี่แหละค่ะ แซ่บดีคักค่ะ น้ำลายแตกพี่น้อง น้องก็ไปเล่นน้องก็บ่ได้กินนำมื้อนี้โอ้ยใส่ละ อืม จัดหน่วยใหญ่เลย มันสิมียางนะคะเด้อ แต่ว่าก็ นี่ปาดออกอยู่ค่ะ กินทั้งเปลือกก็ได้ ผู้ใดบ่มักก็เอาเปลือกมันออกค่ะพี่น้อง อันนี้เอาเปลือกมันออกนะคะเนาะ คุยใส่เลยค่ะ มาจ้ะพี่น้องจ้ามากินส้มมะม่วงแซ่บๆนำกันจ้ะ อืม ส้มดีครับพี่น้องเอ้ย เอาทิชชู่ซับเอายางมันค่ะ ล้างมาแล้วล่ะ แต่ว่ามันก็ยังมียางอยู่นะคะเนาะ เพราะมันยังสดอยู่ งามๆเลยค่ะเบิ่ง คุยใส่ หัวหอมแดงค่ะ ส้มคักอีหลีพี่น้อง กรอบดีคักค่ะ เต็มปากเต็มคำค่ะ ปาดพี่น้อง ส้มคักอีหลี นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ อิ่มแล้วค่ะพี่นี่ อิ่มแล้วนะคะเด้อ ส้มดีคักค่ะ มากินสู่พี่น้องเบิ่งนี่แหละค่ะ กินบ่หมดนะคะหลายเติบค่ะนี่แจ่วเฮาก็แซ่บค่ะ คืออยากนะคะเนาะแนวส้มแนวส้มแขว แซ่บค่ะมะม่วงน้ำดอกไม้ นั่นแหละค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวจะขอปิดคลิปส่ำนี้เนาะค่ะเนาะอิ่มแล้วค่ะจังใดก็ฝากพี่น้องนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแน่นะคะเด้อเดี๋ยวมาพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะขอบคุณค่ะ